วันนี้เราจะมากินไอศกรีมร้านแม่ ทุกชนิด โอ้ สี่อย่างแรกที่เราจะมากินช็อกป๊อปกล้วยโอริโอช็อกป๊อปสตรอเบอรี่โมจิ ซึ่งสี่อย่างแรกนี้กินตามคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะให้กินรสชาติเหล่านี้ใครที่เล่น Facebook และยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็อย่าลืมมาเข้ากลุ่มกันนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ เริ่มกันที่ช็อกป๊อปรสกล้วยกันก่อนเลยจ้า โอ้โหกลิ่นไอเย็นพร้อมกับกลิ่นกล้วยเบาๆทุกคนโอ้ว้าว น่ากินนะทุกคนกินเลยนะ เห็นกล้วยไหมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อ๋อ ฟินนี่จ้าน่ากินไหมทุกคน ส่วนตัวผมชอบช็อกป๊อปรสกล้วยนะเพราะว่าช็อกโกแลตกับกล้วยเนี่ยมันเข้ากันฟินเหลือเกิน อันต่อมาเลยจ้าโอริโอ อันนี้น่าจะแพงที่สุดในร้านแม่แล้วนะสามสิบบาทดูสิทุกคนดันแดนดันดันแดนโอ้ นี่ที่ด้านล่างเขามีเขียนด้วยนะโอริโอ อันนี้ก็จะได้เป็นแบบกลิ่นไอเย็นอย่างเดียวนะกินเลยแล้วกัน อืมอืม อืมอืมอืม อืม มันให้ความรู้สึกแบบเหมือนขนมโอริโอเลยอืม ไอ้ตรงที่เคลือบไว้เนี่ยมันไม่ได้กรอบเหมือนตอนแรกที่เป็นช็อกป๊อปนะ อืม อืม อันต่อมาคือช็อกป๊อปสตรอเบอรี่ นี่จ้า สีชมพูสวยมากน่ากินไหมทุกคน อืม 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 อร่อยอ่ะข้างนอกกรอบข้างในคือเนื้อนุ่ม อืม ว้าวมาก โมจิ brown sugar อันนี้เป็นอย่างที่สี่นะ เพราะว่า เป็นคอมเมนต์ที่สี่ด้วย แล้วก็โมจิอ่ะมันต้องเอาออกมาตั้งก่อนพักหนึ่งนะ เพราะเอาออกมาทีแรกมันจะแข็งมากจนกินไม่ได้ อันนี้มันก็จะปล่อยให้มันนุ่มแป๊บหนึ่งนี่ ชอบมากโมจิอ่ะ จริงๆเขามีหลายรสนะ แต่ว่าในร้านแม่ตอนนี้มีอยู่แค่รสเดียวก็คือ brown sugar นะทุกคน มีซอส brown sugar อืม อืม ความนุ่มกำลังดีเซตต่อไปที่เราจะมากิน mango แตงโมแตงโมแตงโม และปีโป้จ้า ปีโป้แช่เย็นแบบฟินๆอันละหนึ่งบาทเหมือนกัน บอกเลยว่าปีโป้แช่เย็นอ่ะ เด็ดไม่แพ้กับไอติมเลย มาดูนี่ Mango and Peach เตเตอู้ Yellow มาเลย ดูสิทุกคน ทุกคนจะเห็นเกล็ดน้ำแข็ง โอ้ เห็นเกล็ดน้ำแข็งไหมเฮ้ย มันฟินอะไรสักขนาดนี้ คุณพระ อืม เนื้ออะไรข้างในอืม ออกรส mango ชัดมาก อืม เย็นฟันเบาๆ อ่า สตรอเบอรี่บราวนี่จ้า อันนี้ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบห้า บาทนะ ฟินแน่ <laughs> ใครชอบกินไอติมแบบนี้บ้าง ดูสิ ดูสิ อยากจะถามเพื่อนๆว่าระหว่างไอติมแบบแท่งแบบโคนแบบถ้วย เออ เพื่อนๆชอบแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แต่ว่าเราจะมากินแบบนี้กันก่อนแบบโคน <laughs> อืม สตรอเบอรี่บราวน์สมมติว่าเวลาเราอยู่กับแฟนใช่ป่ะเวลาเรากินไอติมก็ต้องแบบ เปื้อนปากนิดนึง อืม ความสตรอเบอรี่ ฟินมากบราวนี่ก็อร่อย ต่อไปนี้มันจะมีความกรุบกรอบให้เพื่อนๆแบบฟินกันนะ อันต่อมาไอศกรีมแตงโม บอกเลยว่าหลายคนชอบไอติมรสแตงโมมากๆนะ เกือบไปแล้ว เห็นเกล็ดน้ำแข็งสีขาวๆไหมทุกคนมันยาวยั่วเหลือเกิน อย่างเดียวที่ไม่ชอบในไอติมแตงโมคืออะไรรู้ไหม กัดแล้วมันแบบเสียวฟันนิดนึง <laughs> เพราะมันแข็ง อืม แต่อร่อย ไอติมแตงโมเนี่ยเอาออกมาตั้งไว้สักพักนึงแล้วนะ มันเลยไม่ได้แข็งมากเลย เริ่มฉลาด เริ่มฉลาด ดูสิ สีสันมันสวยงามมากๆ ขอกินสีเขียวหน่อย คือมันเป็นแบบกลิ่นแตงโมเลยอ่ะ อืม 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 <laughs> อันนี้กินจนไม้สะอาดเลย <laughs> ถึงเวลาของน้องปีโป้กันแล้ว เอามาห้าสีห้ารสชาติเลย จริงๆตอนแรกมันแข็งโป๊กเลยนะ แต่คือเอามาตั้งไว้สักพักหนึ่งแล้วให้มันละลายก่อนนะจ๊ะ เรามาดูสีส้มกันก่อนเลย เออ แม่งก็ยังแกะยากเหมือนเดิม <laughs> อู้ดูจะบีบขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ อู้อู้มาแล้วจ้ะลูก พร้อมนะทุกคน อืม เย็นเบาๆ กำลังดี สีเขียวกันบ้างจ้า เหมือนสีเขียวยังไม่ค่อยละลายเท่าไหร่เลย มาดูกันว่ามันจะแกะยากไหม เอ้ย อันนี้แกะง่าย อู้ ทุกคน โอ้ โอ้ my god น่ากินมาก โอ้ย มันเป็นน้ำแข็งเป็นวุ้นข้างในเลยนะจ๊ะ อืม อ่ะเย็น จบเป็น เมลอน ถึงเวลาของสีแดงแล้วนะจ๊ะ เอ้ย สีแดงแกะง่ายเว้ย มาจ้ะ อู้มาแล้วน้องมาแล้ว อู้ กินเลย สตรอเบอรี่ เดินฟันเบาๆ <laughs> สีขาวก็มาจ้า เออ เพื่อนๆชอบปีโป้รสอะไรอ่ะ ผมนะ ชอบสีเขียวอ่ะ แต่เดี๋ยวลองกินทุกสีก่อน เดี๋ยวมาตัดสินใหม่ <laughs> โอ้ย สีขาวแกะยาก พอบอกชอบสีเขียวสีขาวคือไม่ให้กินเลยไง แกหลบฉันไม่ได้หรอก ฉันจะต้องได้กินนี่ น่าจะลิ้นจี่ไหม อืม ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็อร่อยนะ แต่ตัดคะแนนเพราะว่ามันแกะยาก <laughs> สีสุดท้าย มันมีแค่นี้ใช่ไหม ปีโป้มันมีสีอื่นอีกไหม โคล่าเหรอ เหมือนจะมีโคล่านะ ถ้าจำไม่ผิด สีม่วงจ้า อืมองุ่นก็อร่อย แต่ก็ยังชอบสีเขียวมากที่สุด เพื่อนๆชอบสีอะไร คอมเมนต์มาบอกกันนะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะถ่ายถึง สอง วันเลยก็ได้ เพราะว่าเราจะกินทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้อิ่มแล้ว เดี๋ยวผมไปพักแล้วเดี๋ยวมารีวิวต่อ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ